สวัสดีครับผมพบกับพี่อึ่งอีกแล้วครับ วันนี้นะพี่อึ่งเอา BM X4 ครับแบบคูเป้นะฮะมาให้ดูกันบ้างครับผมขวามือครับเป็น BM X4 นะฮะเป็นตัว CBU นะหรือว่าตัวประกอบนอกแต่ว่า BM Europa นะฮะเป็นคนนำเข้ามาขายเองก็เหมือนแบบรถ ศูนย์ไทยแลนด์นั่นแหละครับคันนี้รถปี 2016.2017 นะฮะเป็นรุ่น M Sport เลยสีขาวครับคันนี้ไมล์วิ่งมา 170,000 กว่าโลครับพี่อึ่งเปิดเบาๆเลยครับนี่ X4 นะฮะไม่ใช่ X3 นะฮะราคาครับ 1,359,000 บาทเท่านั้นครับมาดูครับชุดแต่งนะฮะได้เป็นตัว M Sport ลายล้อ M Sport ครับด้านล่างข้างแก้มครับปั๊มคำว่า M Sport นะฮะ X Drive 2.0 ดีเซลเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ดีเซลครับเล่นแรงม้าได้ 190 แรงม้ามาดูภายในครับผมสวยมากๆเลยครับถึงว่าไมล์จะวิ่งมา 170,000 โลนะแต่ว่าสภาพภายในสภาพการดูแลนะจากเจ้าของเดิมเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ทนุถนอมมากๆเลยนะฮะพวงมาลัยครับนะฮะปั๊มคำว่า M Sport ไว้ให้หลังของก้านพวงมาลัยครับพันชิปนั่นเองนะฮะตัวนี้สามารถรับคำสั่งเสียงได้นะฮะเชื่อมบลูทูธได้เรียบร้อยเบาะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลนะฮะน้ำตาลเข้มเลยมี memory เบาะครับฝั่งด้านของคนขับ2 mem ด้วยการเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมหน้าจอครับฝังเรียบร้อยนะฮะรองรับแผนที่นำทางได้เรียบร้อยอุณหภูมิแอร์นะฮะแยกซ้ายและขวาครับตามลงมาครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า 8 speed โหมดการขับครับ Sport Comfort Eco ระบบเบรกครับเป็นเบรกไฟฟ้ามีระบบกันลื่นระบบกันล้อฟรีลงที่ลาดชันให้ครบเลยมาดูที่ตัว iDrive ครับตัวนี้จะเป็นตัว iDrive ใหญ่เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกนะครับผมวัตถุดิบของเขาเนี่ยนะฮะของนอกจากเยอรมันเลยคันนี้นะฮะเพียงเปิดไว้เบาๆนะฮะเอามาดูด้านท้ายครับพี่เลยครับ เอาละครับมาดูด้านท้ายนะฮะด้านท้ายของ X4 นะครับผมก็จะ slope ลงมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเปิดฝาท้ายครับฝาท้ายของเขานะฮะก็จะเป็นฝาท้ายออโต้ไฟฟ้านะครับผมมีกล้องถอยหลังมาให้ครบเสร็จสับเรียบร้อยเลยนะฮะตัวนี้สามารถตั้งไว้2ระดับได้นะฮะสูงสุดแล้วก็อยู่พอประมาณนะครับผมมาดูรอยตะเข็บรอยซีลรอยแนวยาเดิมๆบางๆหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับพลาสติกนี้ด้านในนี้ไม่กรอบไม่แตกไม่หักนะครับผมคันนี้ถือว่าสวยมากๆครับผมมาดูคันที่2ครับตัวประกอบในไทยรถไป 2018.2018 เลยครับตัวนี้ลายล้อก็คนละตัวนะฮะกับตัวประกอบนอกนะครับผมด้านข้างครับเขียนว่านะฮะ X Drive 2.0 เหมือนกันเลยครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเดี๋ยวพี่เปิดภายในมาดูครับว้าวภายในนะฮะพวงมาลัยเนี่ยจะแตกต่างจากตัวประกอบนอกถ้าตัวประกอบไทยครับพวงมาลัยจะเป็น3ก้านนะฮะเล็กนะครับผมหลังของก้านพวงมาลัยครับนะฮะจะมีตัว partnership นะฮะก้านพวงมาลัยก็จะมีตัวรับคำสั่งเสียงนะครับผมเบาะเป็นภายในสีน้ำตาลเหมือนกันเลย iDrive ตัวใหญ่เกียร์8 speed โหมดการขับ Sport Comfort Eco เหมือนกันทุกอย่างครับระบบเบรกมือเหมือนกันเลยคันนี้วิ่งมา 100,000 กับ 8,000 โลเท่านั้นนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยเข้าศูนย์ service นะ warranty ชุดใหญ่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านบนตัวประกอบไทยนะฮะจะมีสลูปไว้ให้นะครับสภาพสวยมากๆเลย หลายๆคนบอกว่าตัว X4 เนี่ยนะครับกลัวเวลานั่งด้านหลังแล้วนะฮะกลัวจะติดหัวนะฮะหรือว่าติดศีรษะนะครับผมมาดูนะฮะด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะสไลด์ลงไปนะฮะทำให้ตัวเบาะเนี่ยนะครับผมยุบลงไปเวลานั่งเนี่ยนะครับมันจะไม่ทำให้ศีรษะของเราเนี่ยติดนะครับผมเห็นไหมนะฮะเบาะของเขาเนี่ยมันจะ slope ลงไปนะฮะ นี่เลยครับผมนะฮะสวยๆครับมาดูด้านท้ายของคันนี้เลยด้านท้ายนะฮะตัวของประกอบไทยนะฮะก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันเลยนี่นะครับผมรอยตะเข็บรอยซีลรอยเม็ดอาร์คฮะเดิมๆบางๆหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดพลาสติกครับไม่กรอบไม่แตกนะครับผมคันนี้ถือว่าสวยเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะฮะกับห้องเครื่องครับผมทั้งสองคันไปพร้อมกันครับมาเลยครับมาดูห้องเครื่องนะครับตัวประกอบในไทยครับตัวประกอบในไทยนะฮะจะเป็นฝาครอบเครื่องตัวเล็กคานหน้าเดิมๆเบ้าโช้คเดิมๆห้องเครื่องแห้งๆหัวน็อตฝากระโปรงไม่แกะไม่ถอดหัวน็อตแก้มเดิมๆนะครับผมไฟหน้าครับเป็นไฟนะฮะ LED เรียบร้อยนะครับผมคันนี้พี่อึ่งตั้งไว้เนี่ย1,599,000 บาทเท่านั้นครับผมโหถูกมากๆเลยครับคันนี้ได้รถปี 18 นะฮะ BSI หรือว่า warranty ชุดใหญ่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูทางด้านขวามือครับคันนี้ที่พี่อึ่งตั้งไว้นะฮะ1,359,016.17 นะฮะฝาครอบเครื่องเป็นตัวเล็กเช่นกันครับคานหน้าเดิมๆหัวน็อตแก้มไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับหัวน็อตนะครับฝากระโปรงครับมีแกะออกไปนะเพื่อว่าทำสีนะฮะฝากระโปรงจากเจ้าของเดิมมานะฮะไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะคันนี้ราคาเพียงเปิดเบาเลยนะฮะ1,359,000 บาทเท่านั้นครับผมทั้งสองคันนี้พี่อึ่งมีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีหรือว่า 12,000 กิโลนะฮะจากบริษัทฟลิกแมนนะครับผมคันนี้รับประกันเลยว่านะครับรายการซ่อมเนี่ย180 รายการเลยนะครับผมใครมีรถเก่าจะ turn รถใหม่นะได้ยินดีเสมอครับวันนี้พี่อึ่งลาไปก่อนแล้วกันครับกราบคำว่าสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.